แล้วชุดสุดท้ายหนูไม่ใส่มา
โอ้โหแม่มันเชย
ใช่
โอ้ยใครแต่งก็มีแต่ชุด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 ซ้ำแบบเขาแต่งแบบนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครดี
โอ้ยโอ้ยแม่จะเป็นลมลูกโอ้ย
โอ้ใส่ชุดนี้มาแต่งงานไม่ได้
ได้ได้ได้
ไม่ได้ก็กลับบ้านเลยนะ
ได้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 โอ้ได้ได้ไอ้หนูลูกแม่ได้หมดลูกได้
มันก็ถ่ายตะพื้น
ได้
ถ่ายแล้วก็เอาไปลง
เขาชอบเขาก็ลงเลยลูก เพราะว่าไม่มีใครเล่นนี่เหมือนนครไทยเลยเลยลูกเอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้เรื่องการโซโครกการอับปีนี่ไม่มีใครเล่นเกินผมหรอก
ไม่ลูกนี่แหละหล่อที่สุดสำหรับแม่เลยลูก
โอ้ยแม่ติ๊กก็ยังบอกรอรอ แม่สงสัยตาไม่ค่อยดีเลยถ้ามองอย่างนั้น
ไปไปลูก
โอ้โห
โอ้ตายตายลูกกูเหรอ
แม่ นี่แล้วบ้านเจ้าสาว
นี่แหละบ้านเจ้าสาว
โอ้ยทำไมมันเงียบอย่างนี้
ยังไม่ถึงเวลาเปิดเครื่องไฟมั้งลูก
และทีตานีอย่างนี้ใครจะมาอยู่ด้วยได้วะเนี่ย
รองเท้าก็ใส่กันคนละข้างแล้วแก โอ้ย มันจะได้คืนไหมฉ่ำเอ้ยในลูกฉัน
มานะคะคุณแม่เจ้าขาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยคุณแม่ติ๊กก็ดีนะคะมาแต่งงานลูกสาวใช่ไหมคะ
โอ้หน้าใหญ่เชิญใหญ่เลย
พี่น้องชาวโนนสูงด้วยค่ะ
นั่นนั่นนั่นเชิญพวกศรีราชาด้วยนะเจ้าภาพเก่านั่น
เหรอ
มาไกลด้วย
มานะคะมาจากศรีราชามาเสียไกลเลยเชียว
โน่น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 เชิญเชิญเจ๊จ๋าสวนหมดด้วยนั่นนั่น
เจ๊จ๋าด้วยกับแม่แก้วมาแต่งงานลูกสาวใช่ไหมคะใหญ่โตมากเลยในลูกเขย
โอ้โห
โน่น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 เชิญเชิญพวกเมืองทีโน่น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 
โอ้ ยไม่เสร็จสักที
มาแต่พ่อพระฉ่ำคนเดียวเนี่ยเนี่ย
แขกเยอะซะเหลือเกินมานะคะมารวมกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าขามาแต่งงานลูกสาวฉันวันนี้ลูกเขยต้องใส่ชุดสูทราคาเป็นแสนรอมากเลยนะจะบอกให้ วาย ตายแล้วน้องชาม อะไรกันนี่ลูกวันนี้วันแต่งงานของหนูนะทำไมไม่ใส่ชุดสูทราคาเป็นแสนนี่หนูใส่อะไรแล้วแต่งอะไรแบบนี้นะลูกคะ และไอ้พวงมาลัยนี่แฝงมาทำไมเนี่ย ไอ้สลองนี่ใส่มาทำไมน่าเกลียด
หรือใจกูแก่
ไอ้กูเคยล่ะ และไอ้ถุงเนี่ยเอามาทำไมฮะ
อ่ะก็มาใส่กระดูกมึงไง
วาย
น้อยอีบานนะอีบาน กูไม่อยากจะเรียกมึงอีชาบาบาแล้วกูอยากจะเรียกมึงอีโบอีเบ๊ไปนู่นโอ้ยนะมึงมึงคิดจะหลอกกูกับแม่กูเหรอลูกสาวมึงมีลูกแล้วมีผัวแล้วมึงคิดจะย้อมแมวขายนี่มึงหลอกกูกับแม่กูดีกว่าแล้วก็
อุ้ย
จะทำอะไร
ชมพู
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่หรือเจ้าสาว
ทำไม
ยืนปากค่อยประจานแบ
โอ้ยปากอีพ่องามตาเลยเนาะ ปากนี่จะหล่นถึงเท้าอีกแล้ว
นี่ชมพู
ทำไมล่ะ
ท่านนึกว่าฉันไม่รู้ได้ยังไง ว่าเธอนั้นไม่ใช่คนตัวเปล่าเราเปลือย มีผัวแล้วและที่สำคัญที่สุดนี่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 
ฮะ
กำลังตั้งท้องถึงสามเดือนพี่ทอเอ้ย คิดว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอนักเหรอ
อ๋อ ที่มาโบกเวกโวยวายใส่แม่ฉันถอดถอดถอดเนี่ยนะ รู้อยู่แล้วว่าฉันตั้งท้องสามเดือนมิหนำซ้ำก็รู้อยู่อีกว่าฉันมีผัวอยู่แล้วถ้ารู้แบบนี้แล้วเนี่ย ยังอยากจะแต่งงานกับฉันหากับบ้างแล้ว
อ้าว นี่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 มึงให้กระบอกใคร
อะไรมาเถอะ
กระบอกใคร
ก็บอกมึงไง
มึงกับใคร
มึงกับมึงอ่ะ
อันนี้ก็สวยละสิ
เอาแล้วทำไมอะไรแบบ ทำไม ฮะทำไม ฮะ หน้ายังไม่อยากจะมองเลยเหม็นขี้หน้า
โอ้อะไรกันนี่ลูก แต่งกันทำไม อายเขา
ไม่ต้องไม่แทงมันแล้ว
ไม่อยากแต่งกับแม่
กูจะทำมัน
ไปเลย แต่งตัวไม่ได้ดูสารรูปเลย
ไม่ต้องไม่แต่งมันแล้วแม่ ดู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 อีนางเอกมันทำนาย
เว้ยไอ้นายเท้า
โอ้ยนายเอ้ยนายนี่ผู้ถามลูกแม่หนูต้องแต่งแล้วไม่แต่งไม่ได้เมื่อกี้น้องเขาหยอกเขาล้อน้องน้องเขารักแรงเขาพูดภาษาดอกไม้ของพ่อจ๋า
สะอื้นเหมือนหมาหิวน้ำเข่าเนาะ
เคยเห็นไงหรอ
ก็นี่แหละตัวแรก
เดี๋ยวสักวันมันจะกินคาไอ้กินขี้คาก้นเธอเนี่ย
ชมพู่ ดูดูจะได้แต่งไหมแม่เอ้ย
น้อง น้องเขาหยอกหยอกหนูจริงๆนะแม่ น้องน้องเขาพูดภาษาดอกไม้
สะอื้นนานไปปะ
ชมพู่อย่าทะเลาะกันลูก
เหม็นที่หน้านะแม่ไม่อยากแต่งแล้ว
โอ้ยยังไงยังไงก็ต้องแต่งอายแขกเขา
คนอะไรก็ไม่รู้
ไปลูกไป
พูดมาก
อายแขกเขาดูนะเขามองกันเต็มเลยลูก
พิการหรือเปล่าแม่ทำไมเดินแบบนั้นเนาะ
โอ้ ยเขาแกล้งเดินหรอกจะได้แต่งไหมแม่เอ้ยไม่เท่าไรเลยทะเลาะกันซะแล้ว
อะไร
นี่ คุณอีชมพู
ว่ายังไงเหรอคุณไอ้ช้ำ
เอามาสักครู่นี้มึงหยอกกูเหรอ
เอ้ากูก็หยอกมึงนะสิ
มึงกับใคร
ก็มึงกับมึงอะ
เอาอย่างนี้ก็สวยแล้วสิ
อ้าวสวยอยู่แล้ว
เอาแล้วจะเอายังไง
แล้วจะทำไม
เอายัง
ฮะมันจะทำไม อะไร
ตีตีแต่กูตีแต่กูทำแต่กูพรุ่งนี้ไปไปโรงเรียนแมงด้วย
โรงเรียนไหนเขารับยะฮะ รุ่นนี้แล้ว
ศึกษาผู้ใหญ่
พรำ
ชมพู่ อย่าทะเลาะกันลูก
แม่เอ๋ยพร
แม่
เนื้อ
เออเออหมอตอนคุย
หมูหมู
หมอดู
หวยเบอร์เออหวยเบอ
มาแล้วครับพระพรหมเข้าบ้านเจ้าภาพหมายจะมาแย่งตัวชมพู
ร์
เนนมาได้แล้วเนน
ครับ
เนน
ครับ
อยู่ไหน
อยู่ทางหลังนี่ครับ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ตกใจกันเองอีกเนาะ
โอ้โหทั้งปีนทั้งมืด ทั้งมีดทั้งปืนเลย
พระเอกกูพลิกไปถึงมืด ทั้งมีด
มีทั้งมีดทั้งปืนโอ้โหนี่เนนอะไรเนี่ยถือมีด
ถ้ามันรอดจากมีดเอาปืนล่ำมันต่อเลยครับ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
ครับ
ไอ้สององค์น่ะอย่าโดนสุดตีนกูไม่เฮ้ย
เอา
ไอ้หาวมันนี่
อ๋อ ครับ
ไป
ครับ
เป็นพระลูกวัดพระกันลืม
กระจักแล้วเนาะ
อยู่ข้างหลัง
ครับ
เขาต้องให้เจ้าอาวาสนำหน้า
ครับ เออ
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 ท่านนี่
ก็ ไม่บอกก็
ท่านเอาหลายแทงดูดาบ
หัวครับ
หลวงพี่เนี่ย
ไม่ได้หัวเข็มขัดนี่แหละครับ
เดินดีๆไหมเออ
ก็ทำไมหยุดไม่บอกกันบ้างล่ะครับ
เอา ก็ที่บอกอะไรเออมันก็ช่าง
ทีหลังก็เอาแผ่นซีดีติดข้างหลังเลย
ว่ากูไม่ใช่ช่างสุรินทร์ แม้เดินเนี่ยมันเข่าแถวเข่าท่ากันเมื่ออะไรก็ต้องอบรมพระเนนมุน
ครับ
นี่หลวงพี่ยืนกลาง
ครับ
เนนยืนหางแถว
ครับ
มันมันเนนหรือมันแมวโพง
เน้น
วันเนนเออดูดู
ก็กินขัวแมวคักโพดมันออกจมูก
คนจมูกลอยไหลไปเห็นนั่นน่ะ
นอนรับ
ปาก ปากเขียวตื่นมันจะโดนของเขมรนี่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  โอ้กูเห็นหน้าเนนกูไม่หิวหนูย่างตลอดชีวิต
หน้านี่กำลังมัน
โซโซจะเจียวมันตรงไหน
กะปีนี่มันแรง
เนน เราเป็นเนนโคราช พระนั่นนะปงปืนน่ะเก็บดีๆเบอร์
ครับลืมไปนึกว่าจะเน้นภาคใต้
มัน มันจิลั่นใส่ไข่ต่อของน่ะ นี่นี่เองมาเทศเด้อไม่ใช่มาออกสงคราม
สุกหรอครับ
เออ เวลาเข้าไปก็อย่านั่นนั่งให้มันดีๆเข้าใจไหม
ครับ
นี่คนที่ได้เทศได้ไอ้นี่ต้องฉันเขา ดูเบิ้ง
โอ้กูรู้แล้วแหละ
อย่ากู กูเจ้าอาวาส
โอ้
ไม่กล้าไปยืมจัน
ทำไมไปยืม
ยืมไงเหรอ
เป็นไง
พอมันจ่ายตังค์กูแล้วก็ไปกูก็ไม่กล้ายืมท่านหรอก
โอ้หนีรีบเลย
ก็ เลยเอาฟ้าหมอทำพอคือคือ
โอ้
ไปเดินให้มันดีๆกันเบิ้ง
ไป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 
อย่าเข้าใกล้นะนี่
ว้าย
โอ้ยใจหายแวบเลย
ทำไมไม่ให้เขาใกล้
โอ้ ย
เกียกมันใหญ่แล้วก็ปลายข้างลวง
โอ้
ใจหายเลยไปกิน
ไปครับอย่าเข้าใกล้นะขนาดกูลองน้ำกูดึงเกือกขึ้นยังจะลำหัวเจ้าของสลบ
เป็นอะไรที่สลบหรอก
ก็มันดีดกำด้นเจ้าของยังเปล่า
โอ้
หัวชนองค์ปุ๊บ
โอ่งเป็นไงล่ะ
แตก
โอ้ยน่าสงสารโอ่งเว้ย
เออซื้อยากซะด้วยโอ่งกว่าพวกราชบุรีจะมาถึง
สงสารกูนี่นะ
เอา
เข้ามา โอ้
ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ดูเอาเถิดก็นั่งเฉยๆก็กวนส้นตีนอยู่แล้ว แล้วมึงหาวทำพอง ไอ้ปลาก็แบะได้ก็มึง ทำคืออย่างก็หมาเถ่าเขาไม่คุ้น
โอ้นำเข่าเขาเบิด ทำยังไงเป็ด
เน เนน
ครับ
เอาอย่าเรียกเป็ดมันแล้วก็จับได้ ไอ้พวกกวนส้นตีนสงแขก
ได้เลยหลวงพ่อ มาที่ส่งให้ส่งแขก
ว้าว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 
โอ้ยให้แม่ตะโกนไอ้ตีหาว
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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  ใครใครผลักกูให้ใครผลักกู อยากไม่ได้ไหมใครผลักกู
ใครพักวะล่ะ
ฉันเห็นเนนถีบติโยม
เออ
องค์ทบนถีบ
เนนถีบ
จ้ะ
เอ้าแล้วมึงใครล่ะ
อ่า คิดว่ารอดเหรอ บอกเนนได้ก็ไม่รอดคือเก่าเลย
อุตส่าห์จะหาเรื่องให้เนนแม่ม่วงเข้าบ้านกูเฉยเลย
ระวังตัวผมด้วยครับ
ฮะ
กูถามว่ามึงใคร
ระวังตัวผมด้วยครับ
พระจะโยม
พระ
จ้ะ
พระวัดไหนทำไมหัวโล้น
พระบันแม่มึงตัดลองทรงเข้าโบสถ์เนี่ย
แล้วมึงรู้หรือเปล่ากูใคร
พวกทรงเจ้านี่โยม
ไอ้สันดานกูเจ้าบ่าว
โอ้ทำไมแต่งตัวคือพวกกวดสารแท้ ผีผีทางไหนซูนให้แต่งโยม